สถานการณ์ที่ญี่ปุ่นที่ต้องบอกว่าหลายเมืองของเขานะคะ
ค่ะ อืม
ยังคงมียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้น และหลาย ๆ เมืองก็ยังคงล็อกดาวน์กันอยู่ค่ะ แต่ว่าขณะเดียวกันการจัดกีฬาโอลิมปิกนะคะที่จะมีขึ้น ตอนแรกเนี่ยมีการเลื่อนกันไปแล้ว แล้วก็มีการประชุมกันว่าจะมีการจัดกันอีกรอบหนึ่งแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะต้องมีการเลื่อนกันออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นค่ะ ทางด้านของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ อยู่ระหว่างการพิจารณาขยายระยะเวลาการประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวและจังหวัดใหญ่อื่นๆค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงจังหวัดโอซาก้า เกียวโต แล้วก็เฮียวโงะ ออกไปจากกำหนดเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เนื่องจากญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดความวิตกกังวลว่าญี่ปุ่นจะสามารถจัดงานมหกรรมกีฬาโตเกียวโอลิมปิกได้ตามกำหนดการเดิมในช่วงฤดูร้อนหรือไม่นะคะ ซึ่งก็จะคือช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ญี่ปุ่นเคยต้องเลื่อนการจัดโอลิมปิกมาแล้วครั้งหนึ่ง หลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเมื่อปีที่ผ่านมา ขณะที่เมืองซัปโปโรนะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะฮอกไกโด ได้มีการจัดอีเวนต์ทดสอบการวิ่งฮาล์ฟมาราธอนในวันนี้ด้วยค่ะ แหล่งข่าวนะคะ มีการระบุว่านายโยชิฮิเดะซุงะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น จะร่วมประชุมกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆในวันนี้ เพื่อมีการหารือถึงการขยายระยะเวลาประกาศภาวะฉุกเฉิน โดยขณะนี้ยังไม่ทราบว่าญี่ปุ่นจะขยายระยะเวลาออกไปนานเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าผู้ว่าจังหวัดของโอซาก้านะคะ เขามีการเปิดเผยว่าญี่ปุ่นอาจจำเป็นที่จะต้องขยายระยะเวลาออกไปอีกประมาณ สาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือน ซึ่งล่าสุดมีการรายงานด้วยนะคะว่าคุณยายชาวญี่ปุ่นวัย หนึ่งร้อยสิบแปด ปี คาเนะทานากะ ซึ่งครองสถิติบุคคลอายุยืนที่สุดในโลก จาก เอ่อ จาก Guinness World Record นะคะ เขามีการตัดสินใจว่าจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เนื่องจากเขากังวลว่าจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าแต่ละประเทศพยายามที่จะหาทางในการควบคุมโควิด สิบเก้า นะคะ